อีหลาพ่วงสองเลยอีหละอืมโอ้ตอนใหญ่มาท่านตอนใหญ่ก็มูพร้อม
ในใส่ละ
นี่โซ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 โอ้ เอ้ย โอ้ย อืม เป็นในหวานดีปะ อืม อีกตอนนึงตอนนึงอีกละ
แซ่บช่วยกันไหม
โซ่กันโซ่กัน เขียงเนื้อพ่อคุณทุง อืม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 
เลยค่ะเลย
อืม อืมโซ่กันโซ่กัน
ข้าว
โอ้โห
อันที่อันที่บรรยากาศชอบอันนั้นเปิดไฟ
อืม
เบิ่งเครื่องใน
กัดขาด้วย
ขาด
ลองมึงดู
โอ้ยอ้ายอย่าโวยวายทำไมเนี่ย
โอ้
อ้ายบ่ได้โวยวายพี่รอแก้วโอ้แก้วรอพี่
โอ้ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ผู้ใดญาติ
เออยกเก้าอี้มานั่งสิ
เจอกันแท้มื้อนี้เบ้ยบ่แม่นญาติเฮาเด้
อืม
ไอ้คือบอกนักเลงแท้
มักมักแดกตับมักใช่ไหม
บ่ คนว่าผู้ใดญาติ
อืม
บ่แม่นอ้ายเด้มึงต้องโคตรพุก <laughs> คันว่ามันเบิดก่อน <laughs> ผู้ใดบอกมึงเห็นแซ่บ
ใส่อีกก็ได้โอ้โห
กินเบิดเลยเด้อ
เอา
มักตับ
มักกักวะ อืม จังได
อืม
จังได อืมจังได
ไปเดี๋ยวเขาก็เว้าให้อีกแล้วว่ามักย่อง
ท่านผู้ชม อืม
อืม
บ่ได้มักแล้วไอ้เมืองละมักอีดีนั่นแหละ
อืม
อือหือ โอ้โห
ดูจูบความ
เออ
ได้ไหม
นี่ ยังไงมึงได้น้องเขาจะสิกัดเบิดนี่เลย นี่คลิปหนึ่งสามล้านสามล้านกว่าวิว
สามละสาม
สามล้านสามเอ้า
สิบ่ด่าอีปอบอีกบ่
ง่ายสร้างเขาแซ่บ
บ่ด่าเด้อด่าคืนเด้อ
มือนี้แต่งตัวจัดเตรียมเลยนี่นี่
โอ
อืม้
แต่งตัวพร้อมนอนตอนนี้
ตามคุณตับ
แต่งตัวพร้อม อืมเออ <laughs> ทุย
มันมันสิขาดบ่นี่
อุ้ยดิเออเออ
มันละเกิน
มาละคืน
มันสิขาดบ่นี่
อ่าลองดูลอง
ครับ
คันกัดบ่ขาดเด้
ดู อ่า
เอา
อืม อืมมา
เดี๋ยวตาก่อนกำไม่แน่นกำไม่แน่น
เฮ้ย อืม อืม อืมดึง
เองเลย กัดยังไง
อืม
มีใจเลย
อืม เอออ
อืมื
ม
คักคักขนาด ปากติดปาก
อืม อ่ะโอ้โห
เดือดตับขึ้นแดก ปาก
เอาอีกความโอ้ โอ้ เออ
อืม
เป็นจังได สันผู้ส้มโอ้โห สวยเลย ปั๊บ
ใหญ่น้อยหนาพุ่นน่ะ
นี่ นี่
ผมก็ยังมีแซวยอมมา
คุยใส่พ่อพี่ละนั่งเสียบ
อื้อ
สดเอาเล่น
อืม ตาโตเนื้อมือละโล อืม นี่
อืม
เป็นจังไหนเจ้าสาวโซ่เนี่ยโซ่เนี่ย โซ่เนี่ยผู้สาว แหมมึง สแต็ก
มันสิเห็น
คนสิเห็น อืม หวานปะ หวานปะ
หูก็ซิมเบิ่ง